We can land here.
ใครดูข่าวอะ ใครโดน
มีใครบุกไหมตานี้
เอออยากโดนบุกว่ะแต่เนี้ยอยากโดน
เว้ย
มีไม่มีโล่งโล่งโล่ง
อยากเล่นไหม
เว้ย เน็ตวับโอ้ยเนาะ
มีเป้า อย่าโดนกระทืบ
ไม่มีโล่ง
First blood.
สาวตัวสัตว์ประหลาดมาก็ได้เกลือ เกลือล้วน
อยาก
ๆทาน กระดานปีศาจ ลิงการ์ด ไป เกลือล้วนๆ นั่นเป็นเหรียญฟรี เสียดายแย่เลย
กระดาษ
มาร์คเสียงอะไรมาร์คเอ้ย
เขียนมาอีกแล้ว
ไฟ
ได้มาไม่พูดก็ได้มาปิดไมค์ก็ได้
พายุถล่ม พายุถล่ม
The revived flight will arrive in one minute.
Enemy down. Changing mag. Cover.
Chip terminal is almost ready.
คานไปคานไป นั่นแหละ หาของก่อน
ศัตรูมาจ้ะ ไม่เหลืออะไรเลยจ้ะ ไปอีกแล้วจ้ะรถ เมื่อวานกับวันนี้เจองู
ใจเย็นน้อง
เจองูวันรอบเลยเว้ยเฮ้ย
เอ็มโฟน้อง
จะถูกหวยเปล่าวะ
จะถูกหวยเล่นกับเขา ด้วยเลย
The airdrop is coming.
แม่
บอ
จะถูกหวย ทำเป็นการเล่นกับเขางั้นน่ะจะถูกหวยปะเนี่ย พูดมาได้ ถามไม่เคยซื้อแล้วจะถูกหวยปะเนี่ย
The revived flight will arrive in one minute.
ไอโอ๊ต รถติดแล้วนะกลับไปเอารถสามล้อ กลับไปเอารถป้อมปืนน่ะอยู่ไหนวะ อยู่ข้างบนนะ ไปเอารถป้อมปืนน่ะเอารถป้อมปืนวิ่งตามมานะ
เปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
กู้ภัย
ตำรวจ <laughs> มาจับโจร
Airdrop has been delivered. Skill chip ready for upgrade.
มอไซค์
ใครยิงสไน
The airdrop is coming.
อัปเกรดอัปเกรดเลย
เพราะมันไม่ยอมขึ้น
Airdrop has been delivered.
กดปุ่ม
ฉันมาไกลเหลือเกินมาเจอรถสะสองคันครับ
หากล่อง แดงเจอกล่องแดงบอกด้วย
The revived flight will arrive in one.
จริงๆมันก็มีล็อกเป้าอยู่นะที่หมู่บ้านโพทาวนู่นน่ะ ผมไม่ได้เอามา
ยาฮูปะจะซะปะซะ
เจอรถสองคัน
มันมันไล่อยู่ แล้วมันไล่ผมไงประเด็น
เออไล่
แล้วเราเร็วกว่าเราเร็วกว่า หรือว่าต้องใช้ทริคที่ดิ่งแบบ ลอยมันชนต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
ให้มันขับมาตรง
เฮ้ย
ตรง
เสร็จได้ฉันลงตรงนี้เฉยเลย
โอ้โห
Enemy vehicle is nearly done for.
เฮ้ยมันไล่สองคันเลยเฮ้ย อืม
Airdrop.
The airdrop is coming.
เดี๋ยวล่อไปให้เลย
ป้าเราอ่ะ
เฮ้ย
ฉันวิ่ง
ติดหนึ่งแล้วนะติดหนึ่ง
ไป airdrop
เฮ้ยไปไป
เรายิงไม่ไม่ค่อยอยากจะแตก
มาหาด้วย
โอ้
Airdrop.
โห โอ้โห
วิ่งทางตรงอ่ะโอ๊ต
เดี๋ยวจัดตีนี้
ให้มันไล่ทางตรง ให้มันไล่ทางตรง ไล่บนถนน ไล่บนในนี่ก็เปลืองกระสุนว่ะ
มันวางอันนี้ไว้
มา มา
ให้มันไล่ทางตรง
มันวาง
เลย
ให้มันไล่ทางตรง
ปืนอันนี้ไว้
มันไม่กล้าไล่ทางตรง
เรามาแอบตรงนี้ก่อนแอบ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 
ถ้าจะหารถ แอบไหนอ่ะ
The revived flight will arrive in one minute.
ไม่แอบข้างทางเดี๋ยวมันมาเจอ
แอบไม่ได้แล้ว
หนีก่อน ซอยแน่ <laughs> ซอยแน่
เนี่ยมีคนอยู่นี่ แต่สองตัวนะ แคมป์อยู่สองตัว มีสองตัว
Chip terminal is almost ready.
มีรอยเท้าอีกแล้ว
นี่ไอ้คันเดิม ให้มันวิ่งทางตรงวิ่งทางตรง ให้มันมาทางตรง
The safe zone is collapsing.
ตัวเล็กเหรอเนี่ย
ในโรงงานนี่ก็มีเนี่ยไอ้โรงงานยาง ไม่มี อาร์ พี จี ใช่ไหม
Reloading.
Friendly canine unit incoming. Half of the teams are eliminated.
มันไปเอาโหลดเอาเหมือนกัน
ไล่อีกแล้ว ไล่อีกแล้วข้างหน้าก็มี
ไล่ทางตรงให้มันไล่ทางตรงให้มันไล่ทางตรง
Enemy vehicle is nearly done for.
ตรงทางตรงมากมาดิมา
ให้มันไล่บน ถนนน่ะ
The airdrop is coming.
ยิงง่ายไล่บนเขามันโดดเนี่ย ขึ้นลงขึ้นลงกระสุนจะหมดแล้วนะ
หารถนะเนี่ย รถอยู่ไหน
ไปหามอเตอร์หาคันใหม่ หามอเตอร์ไซค์ใหม่
Revived flight will arrive in one minute. Airdrop has been delivered.
ไปตรงนั้นเหรอ
จะใช้รถวิ่งเล่นจะใช้รถเล่นกันอย่างเดียวครับตอนนี้
โอ้โห จะจะทำอะไรกันเนี่ย
เอ้า
ทำอะไรกันอ่ะ
โอ้
เฮ้ย จัดการจัดการ อัดก๊อปปี้ <laughs> มันยิงรถ
โหมีแม็กซ์
เอา
The airdrop is coming.
เฮ้ยเฮ้ยมันยิงฉัน
มามามีรถมา
มันอยู่บนหิน
Don't give up.
อยู่บนหิน
Still return to the battle.
โหเยอะอีกแล้ว
เออ
เทียบเป็นตี้
บนหิน
คน
Your teammate has scanned your dog tag. Wait for the revived flight. Airdrop.
จัดการมันซะ
กูโดนอะไรเนี่ย
เอา สีเขียวโดนอีก
Kill.
มันใช้แท้งอ่ะ
จัดการเลย
มันใช้แท้งไอ้โอ๊ตขับรถต้นต้นไม้ โดนแท้งเข้าไปชิบหาย มันใช้แท้ง
Down to the last five teams. The revived flight will arrive in one minute.
ใช้ shockwave ไงประเด็น
thank you
ใช้ shockwave ไง
นั่นแหละมันแชร์ shockwave อ่ะ thank you น้อง เดี๋ยวโอ๊ตพี่ลงไปเก็บเอง
ไม่ได้มันอยู่เยอะมากมันรุมเลยอะ
ต้องรถโฉบอย่างเดียว
เดี๋ยวหารถไปเก็บ
มาร์คขวามือมันวิ่งมา ตรงแอปสกิลอะ
อืม นี่ไง
Chip terminal is almost ready.
พี่เงาเงาอย่างนี้ ก็เจอดิ
หรือว่าพี่จะลงไปเก็บอ่ะ
ดูโปรดูโปรดูโปรผม เนี่ยครับ โปรเขาเล่นกันแบบนี้ เดี๋ยวไปหารถกัน มาร์กจะไปเก็บเหรอ
The airdrop is coming.
มาร์กไปแล้ว
You have returned to the battle. Airdrop incoming.
มาลงที่เดิมได้ไหมเยอะไหม
มาร์กไปแล้วมาร์กไปแล้ว
เยอะ
ไม่ได้เต็มเลย
เหรอ
โคตรเยอะอะ ตัวศพโคตรเยอะเลย สามตัว
Airdrop has been
ชุดเดิมเลย ไอ้แก๊งเดิมมันเนี่ย
ลงบ้านแปดหลังทั้งนั้นอ่ะ
ลงเลยผมเป็นกิ้งก่าก่อน
The last revived flight will arrive in one.
เอาเป็น กิ้งก่าไม่ได้ ชิบหายเลยต้น
ไม่ได้ไปเก็บ airdrop เลย
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
airdrop ตกแล้วเหรอ มีคนตามมาไหวโอ๊ตที่หายแล้ว ที่มีปืนด้วย เอาไปก่อนเก็บก่อนเลยขอหาปืนก่อน มีคนไล่หลังพี่มาว่ะ นี่ไงมาแล้วหนึ่งตัว ระวังเด้อมี
Your teammates on the revived flight.
กูอยู่ในวงนะมึงกูอยู่ในวงนะ พระเจ้า มาแล้วขอเก็บก่อน
เฮ้ยใครดุปะ
เรามีบ้องมหาการ
ผมล่ะ เอง
เอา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 เกาะไปโอ๊ต
อ้าว
เนี่ย
หนึ่ง
อ๋อ
โอเค
มีแต่บ้านสิปืนนี่เย้
Cover me. Reloading.
ลูกซองก็ไม่ใช้ทิ้งไม่เอาลูกซองกากไก่เก๋
เฮ้ย
ใครโดนอีกแล้ว
มาโดน
โดนสไน อ๋อเห็นแล้ว
ทุบได้ยังทันนะตอนเนี้ย
จะในหาพ่อมึงเหรอ เพลงเพลง
มาเลยอยู่กลางวง อ่ะ
Your teammate has been killed.
อยู่กลางโอ้ โอ้
The airdrop is coming.
มันมันไม่ได้แล้ว
มันอยู่ข้างหน้า
Almost ready.
มันอยู่บนเขา มันอยู่บนเขา
ไม่มันยิงทะลุไง มันยิงทะลุ
Airdrop has been delivered.
คานมา คานมานี่คานมานี่โอ๊ต
อยู่ไหนวะเนี่ยไอ้โอ๊ต
เจ๊อยู่หลังประตู
ไม่ได้มันมันส่องมาเนี่ยมันส่องเลยอ่ะ
โอ
Your teammate has been killed.
้
โอ้โหยิงทะลุ
The safe zone is collapsing.
รู้โอ้
ไปยิงทะลุได้ด้วยเหรอ
มันใส่ perk ไง
ได้ดิสไน
น่ะ
Incoming.
มันมาหาผมแล้วเนี่ยไอเวน
เอา
โอ้ยกูกำลังปั๊ม เกาะ
Your teammate has been killed.
มันเข้าสองด้านน่ะ ใครจะไปยิงมันได้อ่ะ ไม่มันจะทำงานเลยโดนขนาดปล่อยโดนแล้วนะไม่เห็นมันจะเป็นล็อกใครสักคนนะ
ให้มันยิงกันก่อน
อยู่ในวงนั่นน่ะสามสี่ตัวน่ะ
ใส่ขว้างระเบิดมาวะ
มีค่าย พวกมันนั่นแหละ โดนลุมและสามหนึ่ง พวกมันน่าจะโดนตัวหนึ่งอ่ะ
ใช่ไหม
เกีย สมน้ำหน้ามาด้วยกันเสือขว้างระเบิด ได้ยินเสียงโอ้อะไรเงี้ย ตาย โดนฟางโดนเพื่อนตาย มาด้วยกันนะ
สามหนึ่ง
อืม ตอนนี้สามหนึ่ง
Chip terminal is almost ready.
อยู่ครับอยากโดนยิงครับตรงหน้าฮะหน้าผากอะ เน้นนะ
อะไรจ๊ะ
อืม
มึงคงโยน
มันยังไม่ทูทีมไม่ใช่เหรอ
ใส่เลย
The safe zone is collapsing.
มันยังไม่ทูทีมไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ไม่ได้ยิน
มันยังไม่ทูทีมนี่ ใช่ยังไม่ทูทีม แต่ว่ายังมีพวกมันเหลืออยู่ ยิง
I'm hurt.
เออ
โอ้
สมควรแล้วฆ่าคนข้างหลัง
Getting close to victory.
เนี่ย